แพนด้า มาแม่ลูก เอิ้นบ่มียอมมา สบายดีท่านผู้ชม สบายดียามบ่ายๆ พี่น้องจ๋า แดดแฮงๆ เนาะ มาเมื่อวานนี่ผัดครึ้มหนาวเบิดมื้อ พอมื้อเช้านี่นะหนาวพี่น้อง เฮาน่ะนั่งพิงแดด พอบ่ายมาเพราะว่าแดดแฮงพี่น้อง ฮ้อน
ใส่
มันฮ้องยิบยิบยิบ
อากาศเปลี่ยนแปลงพี่น้องเอ้ย อันใดจั่งว่าเป็นไข้เป็นหนาวนะ พี่น้องก็ดูแลสุขภาพดีๆ แหน่เด้อ มื้อนี้
พ่อไปไล่งัวนะ พ่อบ่ได้เบิ่ง
โอ้ย มันบักแพนด้ากินล่ะบ่
แพนด้าบ่กิน
มื้อนี้โดนๆ ทีสิได้กินพี่น้องเผอ มื้อนี้ไปซื้อเผอมาสู่ลูกสาวกินมื้อนี้พี่น้อง
ฉันเฮาก็เห็นมันแหละ
กูได้ยิน พอได้ยินอยู่ ยิบยิบยิบ บางหนึ่งนี่ก็
เฝอร้านยายเขียวสองถุงสามคนพี่น้อง กะ
จนแล่นไปนำพ่อจ้ะ
กะ ถ้า FC เพิ่นสิบ่เม้นแบบนี้เนาะพี่น้อง FC มันเม้นมาว่า พออยู่พอกินยังอันข่มเหงให้ลูกไปทำงานว่าซั่น ความคิดพี่น้องได้จังหวะแนวนั้น
เอามาพี่น้อง
คือบ่ให้ลูกชายเฮียน ก็ยังว่ามันบ่เฮียน ก็ยังว่ามันบ่เฮียน โอ้ย ว่าบ่ฮู้เรื่องเว้ย ดึงให้แหน่
ก็เห็นสอบ่
คันมันเฮียนแฮงให้เฮียนแหละ ก็ยังว่ามันบ่เฮียน โอ้ย หมุนให้นี่ติล่ะ หมุน หมุน
หมุนไปไสเด้อนี่
อ่ะ หมุนให้มันอยู่ นี่คือกันนี่ สวัสดีป้าลุง
สวัสดีแล้ว
แม่นบ่ เออ แม่ก็มาแต่เดือด <laughs> พออยู่พอกินแหละ พ่อแม่นั่งกินข้าวแซ่บๆ งาบๆ เพิ่นบ่ได้ฟังเฮาเว้านะ อันซ้อมแต่อยากมาเม้นหา อยากมาเม้นเว้าใส่นะ ก็บ่ได้ซีเรียสดอกพี่น้อง คือความสุขของเพิ่นเนาะ ให้เพิ่นเม้นไป เข้ามาเม้นหลายๆ โลด พอดีแท็กว่ะ ตีลังกาแหละเนาะ เอ้ย พ่อมึง มันคือเป็นอันนี้บ่ ฮะ อู้ หึนเด้ อารมณ์บ่ดีพี่น้องเอ้ย ประจำเดือนมาบ่ปกติ มันก็เลยซีเรียส น้อยหนึ่งละหึนขึ้นถึดๆ โลด อารมณ์เสียแบบ มันสิปิวไปได้หั่นล่ะ มาพี่น้องมา เว้าหลายยายห่าง พ่อแม่นั่งกินข้าวซะเบินว่าซั่น ให้ลูกไปทำงานงกๆ สิมาหม่นกินพ่อกินแม่นี่มันก็บ่ได้พี่น้องเอ้ย มันต้องให้ฮู้จักทำมาหากิน ฮู้จักเฮ็ดการเฮ็ดงาน ฮู้จักรับผิดชอบ ฮู้จักรับผิดชอบหน้าที่การงาน ฮู้จักคำว่าคุณค่าของเงิน ฮู้จักประหยัดอดออมได๋พี่น้องเอ้ย แต่เฮาก็ยังไปกรุงเทพตั้งแต่อายุ 16 แม่นพี่น้อง ไปกรุงเทพอายุ 16 ปี อู้ย ลูกน้องยายเขียวเฮ็ดแล้วพี่น้องเอ้ย อืด ขึ้นอืด บ่ หึ ไปกรุงเทพอายุ 16 ปีพี่น้อง ไปทำงาน จนจำบ่ได้ มันหลายบ่อนพี่น้อง จักสิเล่าแต่โตใดดีก่อน หลายบ่อน หลายบ่อนแฮง ใช้ละถุงหมากพริกแม่นะ เอาพ่อมึงขึ้นไปยังอะน่ะ บ่
มันบอกแพนด้ากินแล้วบ่ไก่เฮา
ของสิไป ไปบ่จับ
เฮาก็จับมาให้อีพ่อแล้ว อีพ่อยังปงลงอยู่
บ่พ่อมึง พ่อมึงขึ้นไปยังก่อน ฮะ
ขึ้นไปยังไส
มันอืดท่านผู้ชม เฮาบ่ได้แยกน้ำ มาเด้อพี่น้อง มาเด้อ นี่คืออาหารเที่ยง อาหารบ่ายพี่น้อง กินแล้วไปโรงเรียนลูก หมู่ไปแหละ บ่ายละ
นะ
เอ้า อามันถุงยาง หมู่ยังถ่าอยู่ เอิ้นหมู่มากินเฝอนำ กินเฝอเด้อเฮ้ย มึงดูนะความโง่นะ แม่บอกนะ อย่าอายความเว้านะ คะแนนเว้าถืก บ่แม่นสิได้ไปด่าเขาจั่งสิผิด จั่งสิอาย คือว่าแม่สอนอยู่
บ่ได้อาย
ความเว้านะ คันแม่นเว้าถืกนะ บ่ให้อาย
บ่อายนะจ๊ะ
เว้าโลด ว่าผู้ใหญ่เอาของให้คือกัน นบมือนำ ฮะ
บ่เห็น พ่ออยู่ที่บ่เห็น
ก็บักแพนด้ากินกะยังว่านะ
มาพี่น้องมา
แม่นสิปามันลงไปเฮ็ดหยัง
อื้อหือ แซ่บพี่น้อง แซ่บ
เอาเลย พ่อก็ไปไล่งัวเนาะ เห็นแล้ว
สิฮู้จักกระโตกโลด เออเด็กน้อยมาโรงเรียนหวะ แน่ มันไปไสซะ
คงจักสิปล่อยมันลงไปเฮ็ดหยังสิย่างไปเก็บมันกว่า แล่นเนาะยังบุกพันด้านแต่ว่าขู่
มาขึ้น บ่
ทุกน้ำมันก็
ลูกชายน่ะอยากลงกรุงเทพพี่น้องเอ้ยมันบ่อยากเรียนหนังสือ แต่ว่างานน่ะหายากอยู่กรุงเทพน่ะ มี FC เม่นมาให้ไปเฮ็ดงานกรีดยางอยู่ไสก็ลืมนะ สมองน่ะแนวนี้ล่ะ
อยู่ไทย
หือ
อุตรดิตถ์
หือ
บักนี่บ่กินไก่นะ
เขาเจ้าว่าอยู่ใกล้ๆ
ตัวอยู่นำอิซูกิบะ
เอามาพี่
พอไปไล่งัวจะมันไปน้ำ แต่พอบ่ได้ออกจากหัวไล่ไปนั่น
นั่นน่ะ ไอ้ชิวกี่หน่อยเสีย
ตกน้องแล้ว
ล่าสุด
กินลูกกิน หมูทะ หมูบ่นี่กะ
พอยังปะหาบ่
กินข้าวก่อน บอกเขานะ เดี๋ยวกินข้าวก่อนเฮ้ย
เขาบอกให้เขาทาน
หือ เออกู มันยังกินข้าว เขาชอบแต่ก็บอกเขา
อืม แล้วบอกให้ถามเนาะ
หาเด้อเจ้า
อ่านะครับ เชิญมาตลาดทุกหน้า พอเห็น
ของเจ้า เบิ่งโทรศัพท์บ่ได้พังเสียงมัน มันก็ฮ้องนำแล้ววะ
มึงโทรศัพท์ผมเลยเดินพอย่าง ลงลุ่มผม
เจ้าได้ยินเสียงฮ้องมันบ่ล่ะ
ตรงนี้แบบนี้นะ ผู้ว่าวโซ ผู้นำไปผู้ โพนบ่ขึ้น ผู้ว่าวใหญ่อยู่
บอกไปเนาะ เอาเห็นก่อนเจ้า
บ่ ข้อยคือบ่เห็นซั่น ตาดีคักคันเบิ่งว่าว เด็กน้อยปล่อยว่าวแบบ เด็กหยังก็
มันเกี่ยวสายไฟสอดวัน
เกิดมาทุดตายอันปัดอันนั้น
ได้ยินเสียงมันอยู่ทาง
แล้วก็มันบ่เห็นคนแล้วมันสิฮ้องกันมาบ่ครบนะเฮ้ย
มาบ่ครบ
บักแพนด้านะมันจะออกกินอยู่
มันบ่กิน
กินนะ
มื้อแลงนายครูสิมาบ่ลูก
จักแล้ว
มื้อเช้านายครูผู้หญิงสอนมาซั่น นายครูประจำห้องบ่ได้มา
คือเห็นเพิ่นมา
มันไปหับเอาไผแล้วบอก
เด้อผู้ พูดแล้ว บ่แม่นเนาะ
อุ้ย ห้องครับผม <laughs> หิวบ่ลูก
งมงมมึงท้องมันเนาะ คันท้องมันปุ้งมันกิน
มึงกินอีซิวกิเดี๋ยวแพนด้า หึ
ต้นน่ะคืออีซูจิเนาะ น่ะ
กัดไปกัดมาเผ็ดบาดนี่พี่น้องเอ้ย
น่าบ่แม่นซีนบ่
มีมันกินบ่ล่ะ ที่เป็นตัวได้ตอนแม่เอาให้
อืมมันน่ะ
พ่อแอเอาเงินค่าเลขนะ เงินค่าเลข เอา มาแจกหัว
แล้วบ่สนใจเนาะ
<laughs> เมียเรา
ของไผของมัน
เมียเรามาเก็บ เป็นหนี้ค่าเลข80 บาทพี่น้อง แม่เลขก็ยังบอกมาเก็บอยู่ มันนี่ไปขายเครื่อง
ไป
ทำไม
แล้วแนวก็เห็น
บ่ไร แม่นบ่ มึงคิดว่าพาไปขายแม่นบ่
อยู่กกบกเหรอ
ไม่ มันไปขายหยัง
ลูกมันละมั่ง
เผ็ดๆ ฮะ
ผักอันนี้แล้วเฮาเหน็บนะฮะพี่น้อง
เอฟซีเข้าใจว่าเฮาบังคับลูกพี่น้อง เฮาน่ะบ่ได้บังคับ มันบังคับกันบ่ได้ดอกพี่น้อง เขาใหญ่แล้ว แต่เข้าโรงเรียนยังบังคับเขาบ่ได้ ให้เขาเข้าโรงเรียนก็ได้ ความจริงคือนางอยากไปกรุงเทพฯ พี่น้อง แต่หางานยาก บัตรก็เฮ็ดแล้วแล้ว
บังคับเอานี่แหล้วเนาะ เทื่อไปมันสิเล่กี่นั่งเด้อ
เลยก็นั่งกับบังคับเอาแหละ อันนี้ก็เฮาให้ลูกเฮาไปซ้ำดอกเอาผิดว่า เพราะว่าเฮาบังคับลูกนะ เอฟซีผู้เพิ่นบ่เข้าใจพี่น้อง เฮ็ดอันนี้หมากในกันบ่
เป็นลูกคนเดียวยังคิดบ่คือกัน เอามาม่าบ่
กินข้าวบ่แซ่บลูกสาวก็ได้
บ่
แล้วก็เซาไข้
บ่ได้หามันใส่น้ำตาล
ก็ใส่แหละเนาะ
สุกี้บ่เห็นหาเนาะ ลูกพ่อก็ลืม ย่างไปไล่งัวไปเลย ฮ้องขึ้นเทิงผมแล้ว ฮ้องขึ้นหาสร้างผมแล้ว
มา เอาน้ำลงมาแม่กินนะ เก็บพอได้ เบิดบักพริกสองสามหน่วยพี่น้องจ้า พ้อกันคลิปหน้าเด้อจ้า ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ คำติชมพี่น้อง สำบายดี ผิดพลาดในคลิปใดๆ ขอโทษขออภัยเด้อท่านผู้ชม